สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนก็ กลับมาพบกับช่องแหม่มกะปิเยอรมันอีกแล้วนะคะแหม่มขออนุญาต คุยไปด้วยทานไปด้วยนะคะพอดีกำลังเตรียมตัวจะไปทำงานตอนนี้ทานมื้อเช้าก่อนไปทำงาน มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็คุยไปทานไปนะคะก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่มาฟังพอดแคสต์ยาวๆของแหม่มโอล่าสุด40นาทีเลยค่ะขอบคุณมากๆที่แหม่มบอกว่าเป็นEP สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาการของป่วยอัลไซเมอร์ของสามีแหม่มนะคะที่จะเล่า EP นั้นเป็น EP สุดท้ายแต่ แหม่มอยากจะเล่าไปอีกเรื่อยๆนะคะเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับใครบางคนนะคะว่า ในระหว่างนั้นแหม่มเดินเรื่องอะไรบ้างต่อสู้กับอะไรบ้างและ ต่อจากนี้แหม่มก็จะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับแหม่ม คนที่ดูแล คนป่วยหรือว่าคนที่ใกล้ชิดคนป่วยโรคนี้นะคะว่า ใช้ชีวิตยังไงต่อสู้ยังไงเข้มแข็งยังไงอ่อนแอยังไงให้กลับ มา เข้มแข็งได้อีกครั้งหนึ่งล้มยังไงให้ลุกได้อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนก็อาจจะบอกว่าจันสุดาเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเธอยังมีลูกใช่ค่ะแม่มีลูก แต่ ลูกเขาก็มีชีวิตของเขาเองเขามีครอบครัวที่ต้องดูแลมีลูกมีเมียที่ต้องดูแลต้องรับผิดชอบแล้วก็มีงานที่ต้องทำ แล้วงานที่เขาเปลี่ยนใหม่เนี่ยจะต้องไปต่างเมืองต่างจังหวัดบางทีต่างประเทศเหมือนที่แหม่มเล่าให้ฟัง ใน EP ที่7เรื่องของอาการป่วยอัลไซเมอร์นะคะว่า วันที่ป๊าป๊าเสียเนี่ยลูกกลับมาไม่ทันเพราะว่าลูกไปทำงานอยู่ที่ปารีสนะคะแต่กลับมาเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ จริงๆถ้าเกิดไม่ต้องรอลูกชายกลับมาเช้าอีกวันหนึ่งเนี่ย เขาก็มารับไปคืนนั้นเลยตอนที่แกเสียนะคะหลังจาก ที่คุณหมอมาตรวจอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะมารับไปเลยซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย เวลาแหม่มเดินเข้าออกที่นั่นเนี่ย แหม่มเห็นหลายครั้งมากที่เขาเข็นคนที่เสียชีวิตเนี่ยออกไปนะคะต่อหน้าต่อตาเนี่ย บางคนก็คลุมแค่ผ้าแล้วเข็นออกไป บางคนเขาก็จะใส่แบบ เหมือน มันไม่เป็นถุงถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เหมือนถุงที่เขาใส่สูทนึกออกไหมคะ ถุงใหญ่ๆที่เขาใส่สูทแล้วก็รูดซิปปิดมิดชิดอะค่ะ เพื่อแบบไม่ให้โดนฝุ่นไม่ให้ยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีถุงคล้ายๆแบบนั้นนะคะสำหรับใส่ร่างคนที่เสียชีวิตอะนะคะ มิดชิดเก็บอย่างดี แต่บางคนเขาก็ใส่โลงศพเข็นออกไปเลยนะคะ ทำไมแต่ละคนแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราเจ้าของคนไข้คนป่วยหรือว่า ญาติ ของผู้เสียชีวิตเนี่ย หรือผู้เสียชีวิตเองเนี่ยได้เตรียมการอย่างไรเอาไว้ก่อนหน้านี้ บางคนก็ได้จัดการเสร็จสรรพเรียบร้อยได้ซื้อโลงศพเอาไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เขาก็เอาโลงนั้นมารับไปค่ะ แต่ของสามีแหม่มเนี่ยจำได้ไหมคะแหม่มได้เล่าเพื่อนๆพี่ๆว่า ระหว่างที่ลุงไปอยู่ที่บ้านพักคนป่วยอะ แหม่มได้ติดต่อบริษัทรับจัดงานศพไว้ล่วงหน้าแล้ว หลายๆคนอาจจะคิดว่าแหม่มแช่งสามีให้ตายไวๆที่ทำแบบนี้ จริงๆแล้วแหม่มไม่ได้ต้องการแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่ได้แช่ง แต่ ในเมื่อรู้อยู่แล้วว่าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ไม่มะรืนนี้ก็เดือนหน้าไม่เดือนหน้าก็ปีหน้าแต่วันหนึ่ง ลุงต้องจากไปแน่นอน และด้วยอาการด้วยโรคที่ลุงเป็น แกต้องจากไปแน่นอน แต่แหม่มไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปก่อนแหม่มหรือแหม่มไปก่อนเขา เรื่องนี้มันคาดเดากันไม่ได้ถึงแม้ว่าแหม่มอายุน้อยกว่ามากๆสุขภาพดีขับรถไปหาทุกวัน อาจจะเกิดอุบัติเหตุแล้วไปก่อนแกก็ได้ ส่วนลูกเหมือนที่บอกนะคะ แหม่มอยากจะรบกวนเขาให้น้อยที่สุด เพราะเขาอยู่ในช่วง เริ่มต้นชีวิตครอบครัว แล้ววันหนึ่ง แหม่มก็ไปค้นหาเอกสารเก่าๆแฟ้มเก่าๆที่ลุงเคยจัดงานศพให้แม่ของเขา ว่ายังมีอะไรหลงเหลือให้แหม่มได้ศึกษา ได้ดูได้อ่านไหม แล้วก็เจอจริงๆค่ะ ลุงเป็นคนที่เก็บเอกสารเรียบร้อยมากแหม่มได้เรียนรู้จากแกตรงนี้เยอะมากจริงๆค่ะ แหม่มก็ค้นหาเจอ ว่าแกไปติดต่อบริษัทไหนอะไรยังไง แล้วก็ยังมีนามบัตรมีที่อยู่มีเบอร์โทรอยู่ด้วยนะคะ แล้วแหม่ม ก็ปรึกษากับน้องเจมว่าน้องเจม มาม่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ตอนนี้ ไม่ต้องการรอให้ป๊าป๊าเสียแล้วจัดการ เพราะว่าถึงตอนนั้นเราอาจจะเสียใจตกใจทำอะไรไม่ถูก ถึงแม้ว่าตอนนี้มาม่าเสียใจมากๆ ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจจะทำอะไร แต่ก็ต้องทำ ไม่ทำวันนี้วันหนึ่งก็ต้องทำอยู่ดี และที่เยอรมันที่เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติใช่ไหม น้องเจมก็บอกว่าดีแล้วที่มาม่าเตรียมพร้อม ทำไว้เลยถ้าให้เจมช่วยอะไรก็บอกมา แหม่มก็เลยปรึกษาลูกว่าเนี่ยจะติดต่อบริษัทนี้ ให้จัดงานศพให้ป๊าป๊าเมื่อถึงวันนั้น เจมหยิบนามบัตรไปดูแล้วก็บอกว่า อ้าวมาม่า เจมรู้จักแม่ของเพื่อนของเจมเนี่ยเขาทำอยู่ที่บริษัทนี้ เขาเป็นเพื่อนร่วมงานของเจม อดีตเพื่อนร่วมงานของเจม เราสนิทกันเรานั่งออฟฟิศเดียวกัน เจมถามเขาได้นะมาม่า แหม่มก็เลยบอกว่าเออดีเลย ถ้าอย่างนั้นเราอาจจะคุยกันง่ายขึ้นหรือว่าสะดวกขึ้น เจมก็ติดต่อกับเพื่อนร่วมงานคนนี้แล้วก็เล่าให้ฟัง ก็ให้เบอร์โทรมาบอกว่า ติดต่อคุยกับแม่ฉันเลย แม่ฉันทำงานอยู่ที่นี่ น้องเจมก็ติดต่อกับแม่ของเพื่อนคนนี้นะคะ แล้วเขาก็โทรกลับมาหาแหม่ม แล้วเราก็คุยกัน แล้วแหม่มก็คุยกับเขาแล้วเหมือนกับรู้สึกผิดมากๆที่จะจัดการเรื่องนี้ตอนที่สามียังมีชีวิตอยู่ แต่เขาก็บอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติจันสุดา คุณไม่ต้องคิดมากเลย ใครๆที่นี่เขาก็ทำกัน และที่สำคัญ คุณไม่จำเป็นจะต้องเรียกบริษัทเราถึงแม้ว่าคุณได้คุยรายละเอียดไว้หมดแล้ว เรายังไม่ต้องเซ็นสัญญากันก็ได้ แหม่มรู้สึกสบายใจมากๆที่ได้คุยกับคนนี้ทั้งๆที่ยังไม่เห็นหน้า แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะส่งรายละเอียดทั้งหมดมาให้แหม่มทั้งเรื่องราคาเรื่องวิธีการ เรื่องการติดต่อ ถึงแม้ว่าแหม่มจะเลือกบริษัทเขาหรือไม่ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะเลือกบริษัทเขาวันนั้นมาถึงแล้วแค่โทรหาเขากริ้งเดียว เดี๋ยวเขาจัดการให้หมดเลย ซึ่งบริษัทที่รับทำศพที่เยอรมันเนี่ยนะคะ ต้องชัดเจนนะคะ ต้องเซ็นสัญญา แล้วก็ต้องเข้าไปคุยด้วยตัวเอง ต้องไปเลือกว่าจะเอาอะไรแบบไหน โลงศพแบบไหน จะจัดพิธียังไง คนมาประมาณเท่าไหร่ จะเอาดอกไม้ไหม จะเอาคนมาพูดไหม เรามีสุสานหรือยัง เรามีที่ฝังหรือยัง ต้องละเอียดมากๆ และทุกอย่างอยู่ในสัญญา และค่าใช้จ่าย ก็จ่ายในวันที่งานเสร็จแล้ว เขาจะส่งบิลมา ซึ่งแพงมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆแหม่มจะมาเล่าอีกทีใน EP หน้านะคะ คลิปนี้อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะ เริ่มต้นจากการทานอาหารเช้าแล้วไปทำงานค่ะ ในวันนั้นเนี่ยหิมะตกหนักมากนะคะ แต่หลังจากนั้นก็หยุดค่ะ แห้งไม่มีอะไร แล้ววันต่อมาแหม่มก็ไปเดินช้อปปิ้งในเมืองนะคะ ไป spoil ตัวเอง ไปทำให้ตัวเองยิ้มได้มีความสุข สรุปว่าก็ยิ้มได้มีความสุข ได้เสื้อมาหนึ่งตัว ได้ช็อกโกแลตมาหนึ่งถุง ปกติแหม่มไม่ชอบทานช็อกโกแลตนะคะ แต่ที่ซื้อมาทานวันนี้เพราะความคิดถึงลุงล้วนๆเลยค่ะ ช็อกโกแลตยี่ห้อนี้ลุงชอบมาก แล้วแกเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ทานช็อกโกแลตเพราะความคิดถึง เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มเบียร์ค่ะ แต่ดื่มเบียร์เพราะความคิดถึงค่ะ เป็นคนที่ชอบช้อปปิ้ง ก็ยังช้อปปิ้งอยู่ ไม่ใช่เพราะความคิดถึงหรืออะไรนะคะ แต่เพราะอยากหาอะไรทำให้ตัวเองยิ้มได้และมีความสุข และช่วงนี้ก็เป็นช่วงคริสต์มาสด้วยนะคะ spoil ตัวเองนิดนึง ขอบคุณทุกคนมากๆที่ยังติดตามช่องแหม่มกะปิเยอรมันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาทุกคอมเมนต์ที่เขียนมานะคะ และเดี๋ยวแหม่มจะมาตอบคอมเมนต์นะคะ และหวังว่าเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆ ที่สำคัญสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ รักนะคะ